أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะครับกับรายการวิถีรอมฎอนปีที่แปดรายการจัดโดยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยออกอากาศตั้งแต่เวลา
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สี่นาฬิกาถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาทีทาง ททบ ห้าแห่งนี้ครับพบกับผมอิรฟานแวหามะครับ
และดิฉันวิลามนอรอเราสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะท่านผู้ชมคะ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดำรัสความว่าแท้จริงเราได้ประทานอัลกุรอานลงมาในคืนอัลกอดร์ และอะไรเล่าจะทำให้เจ้ารู้ได้ว่าอัลกอดร์คืออะไรคืนอัลกอดร์นั้นดียิ่งกว่า หนึ่งพัน เดือน ซูเราะห์อัลกอดร์ อายะห์ที่ หนึ่งถึงสาม
ผมเชื่อว่าเราทุกคนนะครับจะได้พบเจอกับค่ำคืนอันแสนประเสริฐกันนะครับเอาละครับสำหรับรายการวิถีรอมฎอนในวันนี้นะครับเราจะมีเนื้อหาอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างเราไปรับชมไฮไลท์กันก่อนครับมาพบกับช่วงแรกนะครับช่วง Dr.Winai Exclusive ครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักเกี่ยวกับ Halal Science Literacy ความรอบรู้ด้านฮาลาล episode ที่สามกันครับ
ค่ะน่าสนใจมากๆเลยนะคะและในช่วงที่สองค่ะ Halal Highlight ค่ะวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ HAL-CLICK เว็บแอปพลิเคชันตรวจติดตามการผลิตอาหารฮาลาลในโรงพยาบาลค่ะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นห้ามพลาดเลยนะคะ
ไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ที่จะตัดสินว่าฮาลาลเนี่ยมีถึงสี่ประการ
อืมครับ
นะฮะ อันที่หนึ่งเนี่ยดูกุรอาน
ครับ
มีข้อห้ามในกุรอานไหมถ้ามีข้อห้ามในกุรอานจบเลยไม่ต้องดูต่อ
อืมครับ
นะแต่ถ้าสมมติไม่มีข้อห้ามในกุรอานก็ให้ดูต่อที่ซุนนะห์
ครับ ครับ
นะฮะและถ้าในซุนนะห์ไม่มีให้ไปดูต่อที่อิจมะก็คือคำตัดสิน
ของผมอ่า
นะฮะที่มันเป็นวินิจฉัยร่วมกันของนักวิชาการทางศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยโซฮาบะห์
ครับ
นะฮะว่าในสมัยสามร้อยปี
ครับ
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะ หลังจากนั้นถ้าไม่มีอีก นะครับให้ไปดู
เกียร์
อิกิยาส
อืม
กิยาสก็คือการเทียบเคียง นะดังนั้นเนี่ยมันไม่มีเรื่องไหนเนี่ยที่ไม่มีในอิสลาม มาตรฐานฮาลาลเนี่ยตอนที่เขาเขียนกันเนี่ยนะครับปรากฏว่าทางองค์การสหประชาชาติเขาไม่ยอม
ครับ
เพราะมันไม่มีไม่เคยมีเรื่องของศาสนานี่มาทำเป็นมาตรฐาน
ศาสนาเขา เขามองเป็นเรื่องศาสนาใช่ไหมครับ
อ่าฮะเพราะว่าถ้าถ้าจะทำเป็นมาตรฐานเนี่ยจะต้องครบถ้วนตามหลักการทางวิทยาศาสตร์
ครับอัปเดตต้องอัปเดตตลอดใช่ไหมครับ
อ่าฮะ อ่าก็คือจะต้องอ่าทุกฝ่ายต้องยอมรับ
ครับ
นะสามารถที่จะทำให้เป็นปัจจุบันได้ทุกห้าปีอย่างเนี้ยกรณีแบบเนี้ยเขาบอกว่ากุรอานเนี่ย
ครับ ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย ปีเปลี่ยนแปลงไม่ได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีการอัปเดตจึงใช้ไม่ได้
อืมครับ
กรณีอย่างเนี้ยเถียงกันสิบหกปีสามเดือน
ครับ
จนกระทั่งในที่สุดมาเจอคำว่ากิยาส
กิยาสอืม
กิยาสเพราะว่าไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไงเนี่ยปรากฏว่ามีการกิยาสเทียบเคียงกลับไปได้ตลอด
ก็ทำให้ทันสมัยอยู่ตลอดเวลา
นะฮะทันสมัยนะฮะไม่ว่าจะมีเรื่อง
ครับ
จี เอ็ม โอ เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับเรื่องของฮาลาลนั้นเนี่ยสามารถที่จะปรับ
ครับ ครับ
เปลี่ยนไปได้นะวันหนึ่งเราจะขึ้นไปอวกาศ
ครับ
นะครับในเรื่องของการตัดสินพวกนี้ก็สามารถที่จะดัดแปลง
ครับ
นะให้สอดคล้องกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป
ครับ
นะผมก็คิดว่าในที่สุดแล้วเรื่องของมาตรฐานฮาลาลเนี่ยมันจึงก้าวขึ้นไป
อืม
อีกระดับหนึ่ง
อืม
ตรงนี้เองที่ทำให้ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลเนี่ย
อืม
เราจะคุยกันเรื่องของหลักการทางศาสนา
ครับ
นะเพราะเวลาในการตัดสินเนี่ยเรามองว่า ศาสนาเนี่ยจะต้องนำวิทยาศาสตร์นี่ต้องเข้าไปช่วย
ครับผม อืม
วิทยาศาสตร์ต้องเข้าไปช่วยนะครับจะเอาวิทยาศาสตร์นำเนี่ย
ครับครับ
ไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับศรัทธา
อืมครับ ครับอืม
นะตรงเนี้ยที่เราจะต้องสร้างความเข้าใจดังนั้นเนี่ยตรงนี้เองนะครับที่ในที่สุดเนี่ยเมื่อเรานำเสนอหลักการตรงด้านนี้เนี่ยกระทรวงศึกษา
อืมครับผม
เมื่อเขาสนใจ กระทรวงศึกษานะครับคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชเนี่ยนะฮะรัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย
ครับ
ท่านก็เลยอยากจะให้เอาองค์ความรู้ต่างๆเหล่านี้เข้าไปสอนในวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี นะครับซึ่งมีอยู่สี่สิบเจ็ดแห่ง
อาชีวศึกษาโอ้ครับผม
ของกรมอาชีวศึกษา
อืม ครับ
นะครับซึ่งเราก็ยินดีไม่ได้มีเรื่องของการเชือดไม่ได้มีอะไรต่ออะไรอย่างเดียวนะครับมีเรื่องแม้กระทั่งถึงการเตรียมอาหารสัตว์
อืมถึงขั้นเตรียมเลยใช่ไหมครับไม่ใช่เออครับ
นะฮะถึงขั้นเตรียมอาหารสัตว์เลยเพราะว่าอย่างที่บอกอะ
ครับ
นะ
มีหลายๆกรณีในยุโรปอ่าครับ
ไก่นี่มันควรจะใส่ไขมันหมูไหม
อ๋อครับผมครับครับ
ใช่ไหมอย่างที่บอกว่า แม้ว่าเชือดถูกต้องเนี่ยแต่ว่า
ครับ
ถ้าจะให้ไปรับรองอ่ะเขาไม่รับรองตรงนี้เนี่ย
อืม ครับ
คนที่จะทำงานอยู่ในสายงานนี้จำเป็นที่ต้องมีความเข้าใจเรื่องของวิทยาศาสตร์
ครับ ครับ
เรื่องวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิทยาศาสตร์ที่สอดคล้องกับหลักการในศาสนาอิสลาม
อืมครับ
เรื่องของฮาลาลจึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ
ครับ
นะฮะ
อืม
แล้วเนี่ยผมก็ดีใจนะครับที่ในที่สุดแล้วเนี่ยทางภาคอุตสาหกรรมพอเขามีความเข้าใจปั๊บเนี่ยเขาก็มาขอการรับรองฮาลาลเพราะว่าเวลาเขาส่งออกไปข้างนอกเนี่ยเขาจะถามมีตราฮาลาลไหม
อืมครับ
คนที่ถามนี่ไม่ใช่มุสลิม นะคนที่นำเข้ามาก็ไม่ใช่มุสลิม
แสดงความมั่นใจกับตราฮาลาล
แต่จำเป็นที่ต้องมีความเข้าใจเพราะว่าถ้าสมมติมีการรับรองฮาลาลเนี่ย เขาไม่ต้องตอบอีกหลายคำถาม
อืมครับผมครับ
นะฮะ
แล้วอย่างนี้ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจะมีบทบาทในการส่งเสริมเรื่องของการเรียนการสอนในในเรื่องของ Halal Science Literacy อย่างเงี้ยยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
โอ้เยอะเลย นะครับ วิทยาศาสตร์ฮาลาลเนี่ยนะฮะเวลาเราเข้าไปสอน ใน วิชาชีพต่างๆอย่างเช่นการฝึกอบรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะให้มีความเข้าใจ นะแล้วก็วิทยาศาสตร์เนี่ยมาอธิบาย ยกเคสตัวอย่าง ในกรณีแบบนี้เราก็เข้าไปสอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ
สตาร์ทอัพ เอส เอ็ม อี นะฮะจะเข้าไปแต่ว่าแต่ว่าเราจะปรับ ให้ง่ายขึ้น
ครับ
นะฮาลาลนี่เรายังแบ่งเป็นสี่อย่าง
ระดับขั้นมือถือครับ ครับอืม
เราแบ่งเป็นสี่อย่างซึ่งนักวิชาการศาสนาก็ยอมรับ
ครับ ครับ
อันแรกนี่เราเรียกเราเองฮาลาลฮาลาล
ครับ
ถ้าเป็นสัตว์ทะเล ฮาลาลฮาลาล
ครับ
เพราะว่า ฮาลาล นะถ้าเป็นผักผลไม้อะไรทั้งหลายเนี่ยฮาลาลฮาลาล ไม่ต้องทำอะไรต่อทำให้สะอาดแล้วก็
ครับ
สามารถผ่านเข้าไปในกระบวนการ process ได้เลย
ครับ
อันที่สอง สัตว์ฮาลาลสัตว์บกฮาลาลสัตว์ปีกฮาลาลแต่ไม่ซะบีฮะ
อ๋อต้องเชื่อในถูกต้องก่อน
ต้องเชือดอย่างถูกต้องก่อนโดยมุสลิม
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็มีกระบวนการหนึ่งสองสามสี่ตรงนี้เนี่ยในกรณีของการเชือดเนี่ยเราก็เรียกฮาลาลซะบีฮะ
ก็มีเงื่อนไขอยู่ใช่ไหมครับ
อ่าฮาลาลซะบีฮะนะฮะอันที่สามเนี่ย เจอเยอะ
ครับ
ก็คือ ไม่ได้มีการรับรองเราไม่รู้ว่าตกลงเนี่ยสภาพมันอยู่อย่างไงไก่มาเนี่ยเชือดถูกต้องตามหลักการอิสลามไหมนะฮะกรณีแบบนี้ดูแล้วมันฮาลาล
ครับ ครับ
อย่างนี้เราเรียกฮาลาลมูบะ
โอบาครับผมอืม
ฮาลาลมูบะมูบะกับฮาลาลอ่ะ
ครับ
นะเพียงแต่ว่ามันต้องมีคนยืนยัน
อื
ว่าตกลงไอ้เนี่ย
ม
มันฮาลาลแน่นอนไม่มีการปนเปื้อนนะฮะอันนี้มันไม่ใช่เนื้อ
ครับ
อของไอ้พวกสัตว์ป่าอะไรต่ออะไรในลักษณะแบบนี้ต้องมีหลักฐานนะจะต้องเอาใบ
อืม ต้องมีหลักฐานใช่ไหมครับ ครับ
เซอร์มายืนยัน อันที่สี่เนี่ย มันฮาลาลแต่ว่ามันน่ารังเกียจ
อื
นะยกตัวอย่างเช่นปลาหมึก
ม
โอ้โหมีแมงวันตอมอยู่สี่ร้อยสิบสองตัวอะไรเงี้ยนะฮะอย่างเงี้ยกรณีแบบนี้เราเรียกว่า
อืม ครับ
เรื่องของฮาลาล
ครับ
นะฮะแต่เป็นมักโร
ตัวมันฮาลาลบักโรหลีกเลี่ยงไว้ดีกว่า
แต่เป็นมักโรอ่า
ครับ
อ่าต้องทำให้สะอาด
อ่าครับอืม
นะคุณต้องไปทำให้มันสะอาดทำให้มันดูไม่น่ารังเกียจกรณีแบบนี้เราก็เรียกว่าฮาลาลมักโรเพราะฉะนั้นเราจะต้องให้
ครับ อืม
คนที่เข้ามาเรียนเนี่ยได้มีความเข้าใจทำไมเราแบ่งเกรด
อืม
ในลักษณะแบบนี้นะครับแล้ว
ครับ
พวกต่างๆเหล่านี้ เราจะเลือกยังไง นะอย่างเช่นแหล่งการเงินจะต้อง ไม่มาจากแหล่งที่ฮารอมให้เห็นว่าอิสลามในเวลาคัดเลือกต่างๆเหล่านี้เวลาสะอาดนี่สะอาดทั้งหมด
อืมครับ
นะ เงินไปปล้นมาเสร็จเรียกมาตั้งโรงงานอาหารใช้ได้ไหม
ครับอืม
โรงมาจากเ, เงินมาจากโรงงานสลากกินแบ่งเนี่ยเป็นเรื่องการพนันมาจากบ่อนการพนันอย่างเนี้ย
อืมครับ
ใช้ได้หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีเรื่อง
ครับ
แค่ เชือดไม่เชือดอย่างเดียวมันมีเรื่องของตอยิบด้วยแล้วเราก็ไปสอนแม้ในกระบวนการ
ครับ เชื่อโอ้
เรื่องของทางกระบวนการผลิตอาหาร
ครับ
นะกระบวนการผลิตอาหารเนี่ยเราก็วางระบบเรื่องที่เราเรียกกันว่า Halal Standardization การมาตรฐาน
อืม อ่า
นะกะถ้ามาตรฐานนี่มันคือกระดาษ
อ๋อเป็นมาตรฐานเฉยๆเป็นกระดาษเฉยๆครับผม
มาตรฐานที่เขียนกันที่ทำกันทุกวันเนี่ยเป็นมาตรฐานเป็นกระดาษ
ไม่ได้ใช้ในเชิงปฏิบัติอ่าอืม
ประเด็นก็คือจะเอามาตรฐานที่เป็นกระดาษนั้นน่ะไปใช้ใน
เชิงปฏิบัติได้ไง
การปฏิบัติในภาคอุตสาหกรรมยังไง
อืมครับอืม
นะมันจะต้องมีกระบวนการที่เราเรียกกันว่า standardization หรือการมาตรฐาน
อืม ครับ
ฮาลาล
อืมครับ
ตั้งแต่เรื่องของการคัดเลือกน้ำอะไรต่ออะไรทั้งหลายเนี่ยนะเพื่อให้มันสอดคล้องกับหลักการอิสลาม
อืม
ตอนที่เราสอนที่ทางภาคใต้เนี่ยเรื่องของกระบวนการชำระ นะฮะสัตว์เนี่ยนะครับอย่างเช่นปลาเนี่ย นะฮะล้างให้สะอาดจนกระทั่งไม่มีคราบเลือดเนี่ย
ครับ
แต่ไม่ใช่จนกระทั่งมันซีดเลยนะคือให้
อืมครับ
ออกไปเนี่ยน้ำใช้น้ำผ่านเนี่ยปรากฏว่า สิ่งที่เขาพบแม้กระทั่งที่ญี่ปุ่นเขาก็พบเลยก็คือ เนื้อที่ได้มาจากกระบวนการในลักษณะนี้สามารถที่จะมี shelf life ก็คือสามารถที่จะไปเก็บ ได้นานขึ้น
อืม
รสชาติดีขึ้น
อ๋อยืดอายุการใช้
อ่าฮะตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ความนิยม
ครับ
มีมากขึ้น
อืมครับ
นะฮะมีผู้หลักผู้ใหญ่ของเราเนี่ยไปที่ญี่ปุ่น ปรากฏว่าไปดูเขาเชือดเนื้อวากิว
ครับ
วัวเนี่ย
ครับ
ที่มาเตรียมเนื้อวากิวเนี่ยปรากฏว่าเขาเชือดแบบหลักการอิสลามทำไมต้องเชือดแบบอิสลาม
อืมครับ
นะครับผมก็อธิบายให้ฟังว่าถ้าเชือดอิสลามเนี่ย เนื้อพวกนี้มันขายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ในตลาดทุกตลาด ผมอธิบายก็อ๋อเข้าใจละ
เราก็เข้าใจเลยใช่ไหมครับอืม
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยฉลาด แต่ผมไปคุยกับคนญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นบอกเฮ้ยไม่ใช่นะ
อืม
ญี่ปุ่นเขาบอกไอ้ที่ยูอธิบายแบบนั้นไม่ถูกต้อง ญี่ปุ่นเนี่ยพอเขารู้ว่าถ้าการเชือดแบบอิสลามเนี่ยดีเขาต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่ามันดีจริง
อ๋อเขาต้องบริโภคก่อนใช่ไหมฮะอ๋อเขาต้องลองก่อนอืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำ เขาทำเพื่อให้คนญี่ปุ่นกิน
อ๋อ
และในที่สุดคนญี่ปุ่นยอมรับเขาถึงเอาไปขายคนอื่น
ครับ ถึงจะ อืมครับ
ญี่ปุ่นเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาไม่กิน เขาก็ไม่ขาย
ถ้าถ้าอย่างนั้นเราจะสร้างการเรียนรู้ในเชิงสองศาสตร์ในการบูรณาอย่างเงี้ยสร้างสิ่งแวดล้อม
นะครับ
ของเราเนี่ยได้อย่างไรบ้างครับอาจารย์เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้มีทักษะในในเรื่องนี้ครับอาจารย์
ครับครับครับเอ่อเรื่องของทักษะเนี่ย สอนกันเยอะ
อืมครับ
นะฮะเอ่อ เขาเขาเรียกภาษาอังกฤษใช้คำว่า skill
ครับผม
นะทักษะมีสิบอย่าง
ครับ
เขาใช้คำว่า สาม อาร์ เจ็ด ซี นะฮะ
สี่ครับ
อ่า สาม อาร์ นี่ก็คือทักษะในการอ่าน reading
ครับ
writing writing เขาใช้ตัว R ตัว W เขาตัดออก
ครับ
writing เพราะฉะนั้นทักษะการอ่านการเขียน และก็ arithmetic ก็คือ mathematics อ่ะนะก็คือทักษะในการคำนวณ
อืม ครับ ครับ
ต้องอ่านออกเขียนได้
ครับ
แล้วก็คำนวณได้นะครับเรื่องของทักษะในเรื่องของ
ครับ
critical thinking และก็ในเรื่องของ problem solving
อืม
แก้ปัญหาเป็น
อืมครับ
นะ แล้วก็ ตะกีก ถามเป็น
อ๋อ อิสลามก็สอนด้วยใช่ไหมครับตรงนี้
ถ้าอิสลามสอนมาก่อนเขาอีก
อืม
อันที่สองก็ creativity and innovation
ครับ
จะต้องมีความคิด นะสร้างสรรค์ สามารถคิดเป็นกระบวนการได้อันที่สามเรื่อง cross cultural understanding ก็คือจะต้องมีความเข้าใจคนอื่น
วัฒนธรรมแตกต่างกันได้ครับ
อย่างเช่นเราอยู่กับสังคมพุทธเราต้องเข้าใจพุทธที่ในอิสลามเนี่ยมีอุลามะผมว่าดีมากเลยเขาเขาเขาอยู่ในสังคมซึ่งเมื่อก่อนอินโดนีเซียเนี่ยเขาเป็นฮินดู
อ๋อครับ
ฮินดูเขาไม่กินวัว
ครับ
เขาก็เลยสอนว่าเราเป็นมุสลิมเรากินเนื้อวัวแต่ถ้าเราอยู่ในชุมชนฮินดูเราอย่าไปกินเนื้อวัว
จะไปกินอ๋อ ครับ
เพราะมันจะไปกระทบ
พบจิตใจของอีกฝั่งหนึ่ง
จิตใจของเขาอันที่สี่เรื่อง collaboration teamwork แล้วก็ leadership เนี่ยก็คือเราสามารถทำงานกับคนอื่นได้
อืมทำเป็นทีมได้อืม
เก่งแต่ทำงานกับคนอื่นไม่ได้
ก็ไม่มีปัญหาครับ
อย่างนี้ไม่มีประโยชน์นะครับเราต้องมีทักษะในเรื่องของการทำงานกับคนอื่น
ครับ อืม ครับ
เวลาคนอื่นเขาขัดใจเราเราจะต้องทำงานอย่างไงเพื่อที่จะทำให้มันเกิดประเด็นที่เราสามารถสร้างสรรค์งานต่อไปได้นะฮะงานไม่สะดุด
อืม อืม ครับ เป็น soft skill ใช่ไหมฮะ
นะครับ อันที่ห้าก็เรื่อง communication information and media literacy ก็คือ
ครับ
มีเรื่องของ literacy นะครับในเรื่องของการติดต่อ
อืม
นะฮะนะครับเรื่องของการให้ข้อมูลอะไรต่างๆนะฮะเราจำเป็นที่จะต้องใช้ข้อมูลให้เป็นประโยชน์ในการที่จะติดต่อสื่อสารกับคนอื่นนะครับเรื่อง
ครับ
computing and ไอ ซี ที literacy ก็คือสามารถที่จะใช้
ครับ
ไอ ซี ที ได้
อืม
นะเรื่องดิจิทัลมีความเข้าใจนะสุดท้ายก็คือเรื่องของ career and learning skill
อืม
มันยังมีมากกว่านี้
ครับผม
เราก็เติมไปอันนึงเป็น Halal Science Literacy
อ๋อ ครับผม
เนี่ยผมคิดว่าไอ้เรื่องทักษะเรื่องของอความรู้ ความฉลาดรู้เนี่ย
ครับ
จึงมีประเด็น ที่สำคัญเวลาเราเรียนเรื่องของ Halal Science
ครับ
เราก็จะเอาเรื่องพวกนี้เนี่ยเข้าไปคำว่า Halal Science Science นั้นน่ะมันไม่ใช่แค่รู้เรื่องวิทยาศาสตร์ฮาลาลอย่างเดียวมันจะต้อง communication กับคนอื่นได้
ครับ
นะครับจะต้องเข้าใจเรื่อง information อะไรต่างๆเหล่านี้เอาพวกนี้มาเป็นองค์ประกอบ
อืม ครับ
นะเพื่อที่จะทำให้เรา ศึกษาแต่ว่าเราศึกษาแตกต่างจากคนอื่นตรงที่เราอาจจะต้องมีความเข้าใจในเชิงวิทยาศาสตร์ฮาลาล
อืม
นะอันนี้ก็เป็น
เชิงศาสนาไปด้วยใช่ไหมครับครับอืม
ใช่ครับ นะจะต้องไปคู่กัน
ครับผมครับ
นะ
ก็โหได้ความรู้เยอะเลยครับอาจารย์ <laughs> ทักษะแห่งอนาคตใช่ไหมครับที่จำเป็นนะฮะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวมุสลิมเองเนี่ยใช่ไหมฮะที่จะต้องเขามีกรอบเรื่องของฮาลาลอยู่นะครับแต่หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้คิดว่าเรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจำเป็นจริงๆก็คือมันเรื่องของฟักกูตและเรื่องของการคิด
ครับครับ ครับครับ
วิเคราะห์ต่างๆนะครับก็ตรงนี้ก็เป็นถือว่าเป็นทักษะแห่งอนาคตอีกทักษะหนึ่งที่ คาดไม่ได้ทีเดียวนะครับตรงนี้ก็แต่เสียดายครับอาจารย์เวลามีนิดนิดเดียวอาจารย์งั้นก็อาจจะต้องต่อในช่วงต่อไปนะครับก็ก็ยังไงก็ขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ดรวินัยดาฮลันอีกครั้งนะครับที่มาแชร์ความรู้และประสบการณ์ในในช่วงนี้นะครับก็ขอบคุณครับครับก็สำหรับวันนี้นะครับช่วงดรวินัย Exclusive นะครับก็หมดเวลาแล้วนะครับส่วนในตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นใครนะครับมาแล้วก็พูดประเด็นอะไรก็รอทุกท่านติดตามนะครับผมครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
เว็บแอปพลิเคชัน HAL-CLICK เป็นเครื่องมืออำนวยความสะดวกในการตรวจติดตามกระบวนการผลิตอาหารฮาลาลในโรงพยาบาลของระบบ HAL-Q
พอเราพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันขึ้นมาปรากฏว่ามันสามารถลดระยะเวลาลงจาก หก ชั่วโมงเหลือแค่ สอง ชั่วโมงทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในส่วนนี้เพิ่มขึ้นมาเยอะขึ้น เวลาที่หายไปทำให้นักโภชนาการมีเวลามากขึ้นในเรื่องของการเข้าไปทำวิจัยพัฒนาในส่วนของโรงพยาบาลต่อไป HAL-CLICK เว็บแอปพลิเคชันตรวจติดตามการผลิตอาหารฮาลาลปลอดภัยในโรงพยาบาลสำหรับระบบ HAL-Q ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้ดำเนินการวิจัยพัฒนานะครับในเรื่องของเว็บแอปพลิเคชันตัวนี้ประมาณ สามถึงสี่ ปีนะครับและปัจจุบันก็ได้ร่วมกับมูลนิธิพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีฮาลาลกับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะครับในการพัฒนาตัวนี้ขึ้นมา HAL-CLICK นะครับเป็นเว็บแอปพลิเคชันสำหรับตรวจติดตามการผลิตอาหารฮาลาลซึ่งเราเริ่มต้นจากการพัฒนาในส่วนของโรงพยาบาล เริ่มต้นเนี่ยได้มีการวางในระบบ HAL-Q ในโรงพยาบาล ระบบ HAL-Q ก็คือระบบบริหารจัดการคุณภาพนะครับเพื่อรับประกันและรับผิดชอบสภาพฮาลาลของผลิตภัณฑ์และบริการ ระบบ HAL-Q นะครับเริ่มตั้งแต่ปี สองพั พันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับโดย รองศาสตราจารย์ดรวินัยดะห์ลันผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้พัฒนาแนวคิดในเรื่องของการทำให้อันตรายทางด้านฮารอมถือว่าเป็นอันตรายอีกตัวหนึ่งในระบบฮาซับนะฮะหรือว่าระบบความปลอดภัยทางด้านอาหารตอนนั้นก็ได้เริ่มในเรื่องของการวางครัวที่ครัวการบินไทยหลังจากนั้นก็ได้ร่วมกับทางสถาบันอาหารนะครับพัฒนาเล่มเป็นฮาลาลฮาซับขึ้นมาหลังจากนั้นก็ได้เริ่มนะครับในเรื่องของการวางในส่วนของโรงงานอุตสาหกรรมนะครับซึ่งทั้งในส่วนของภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานและก็ภาคใต้ทีนี้ครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก็ได้มีการจัดตั้ง สำนักงานปัตตานีขึ้นนะครับเพื่อทำหน้าที่ในเรื่องของ การเพิ่มศักยภาพบุคลากรในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็เราก็ได้เริ่มในส่วนของการพัฒนาครัวผลิตอาหารฮาลาลนะครับในโรงพยาบาลเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ช่วงนั้นก็จะมีโรงพยาบาลสตูลโรงพยาบาลละงูและก็โรงพยาบาลศูนย์ยะลานะครับเข้ามาร่วมในการดำเนินงานจากปัญหาในตอนนั้นที่เริ่มมีการวางระบบ HAL-Q เนื่องจากว่าในส่วนของผู้ป่วยนะครับไม่กล้าที่จะรับประทานอาหารในโรงพยาบาลนะก็เลยมีการบูรณาการเรื่องของความปลอดภัยทางด้านอาหารเรื่องของมาตรฐานครัวโรงพยาบาลและก็เรื่องของฮาลาลนะครับผนวกเข้าด้วยกันก็เลยเป็นที่มาในส่วนของครัวฮาลาลปลอดภัยในโรงพยาบาลนะเราใช้ชื่อว่าเรื่องของ HAL-Q ตั้งแต่ปี ห้าสี่ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับเรามีโรงพยาบาลที่เข้ามาวางระบบประมาณ สี่สิบ โรงพยาบาลเราก็เลยเข้าไปตรวจติดตามนะครับแล้วก็ต่ออายุการดำเนินงานทุกๆปีในส่วนของโรงพยาบาลจะต่างกับโรงงานอุตสาหกรรมในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยจะมีก็เรียกฝ่ายประกันคุณภาพนะครับฝ่าย คิว ซี หรือว่าฝ่าย ควบคุมคุณภาพนะครับหรือฝ่ายแล้วก็ฝ่าย Production นะครับหรือ พี โอ เนี่ยทำหน้าที่แยกกันออกไปแต่เมื่อมาทำในส่วนของโรงพยาบาลปรากฏว่าในส่วนโรงพยาบาลเนี่ยมีแค่นักโภชนาการกับแม่ครัวนะครับทำหน้าที่ในเรื่องของทั้งผลิตอาหารทั้งเป็น คิว ซี ทั้งตรวจสอบคุณภาพขณะเดียวกันก็ต้องเป็น consult ให้กับผู้ป่วยในเรื่องของอาหารด้วยต่างจากโรงงานอุตสาหกรรมที่เราเข้าไปวางนะครับก็เลยมี feedback มาว่าเวลาเข้าไปตรวจติดตามต่ออายุเนี่ยนะครับเจอว่านักโภชนาการบอกว่าในส่วนของระบบตัวนี้เนี่ยนะครับมันมีเอกสารเยอะเนื่องจากว่าเป็นระบบเอกสารระบบคุณภาพก็เลยต้องมีเรื่องของการจัดการทางด้านเอกสารมันมีปัญหาว่าเอกสารหรือ checklist ต่างๆนะครับที่เข้ามาตรวจสอบยืนยันสภาพฮาลาลของการผลิตอาหารเนี่ยมันมีขั้นตอนการดำเนินงานที่หลายขั้นตอนมีเอกสารในการเช็คแต่ละวันเนี่ยประมาณสักสิบห้ารายการทำให้นักโภชนาการเนี่ยต้องมาเสียเวลาในส่วนนี้นะครับและก็เรื่องของการรายงานผลจะทราบระบบก็ต่อเมื่อมีการตรวจประเมินคุณภาพภายในประมาณสักหกเดือนหรือหนึ่งปีนะครับจึงจะทราบว่าระบบเนี่ยยังอยู่หรือไม่นะครับหรือระบบมันหายไปแล้ว feedback เหล่านี้นะครับเราก็เลยให้ทำ focus group นะครับกับทาง โรงพยาบาลระดับเล็กนะโรงพยาบาลระดับอำเภอโรงพยาบาลระดับเทศบาลและก็โรงพยาบาลระดับจังหวัดนะครับเข้ามาพูดคุยกันว่าเราจะพัฒนาปรับปรุงยังไงการรักษาระบบเนี่ยยังอยู่ยังได้รับการรักษาอยู่ขณะเดียวกันเนี่ยสามารถลดเวลาลดขั้นตอนของการดำเนินงานในส่วนของนักโภชนาการให้น้อยลงก็เลยเป็นที่มาของการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชัน HAL-CLICK ระบบตรวจติดตามการผลิตอาหารฮาลาลปลอดภัยในโรงพยาบาลของระบบ HAL-Q ขึ้นมา
HAL-CLICK ประกอบด้วย สาม เมนูหลัก คือ
พอได้แนวคิดในเรื่องของการพัฒนาระบบ HAL-CLICK ขึ้นมานะครับเราก็นำแนวคิดในส่วนของการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชัน HAL-CLICK ตัวนี้นะครับมาพูดคุยกับคณะทำงาน แล้วก็มีการนำเรื่องของระบบ Lean นะครับมาช่วยในเรื่องของการจัดการเอกสารการกรุ๊ปการอะไรต่างๆนะครับในส่วนของ Lean เนี่ยเข้ามาช่วยก่อนที่จะไปพัฒนาเป็นเว็บแอปพลิเคชัน HAL-CLICK เราใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ปีนะครับในเรื่องของการพัฒนาตัวนี้ตั้งแต่การนำระดมเรื่องของไอเดียความคิดทดสอบการการเขียนฟังก์ชันบางฟังก์ชันในเรื่องของการดำเนินงาน สุดท้ายก็ออกเป็นที่มาเรื่องของ HAL-CLICK Web Application ตัวนี้ขึ้นมา ฟังก์ชันในเรื่องของการดำเนินงานก็จะไปสอดรับกับการจับปัญหาที่ทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาได้ feedback มา สุดท้ายก็จะมีฟังก์ชันประกอบไปด้วย สี่ ฟังก์ชันด้วยกัน ฟังก์ชันแรกก็จะเป็นฟังก์ชันเรื่องของการจัดการเอกสาร เรื่องของระบบคุณภาพ มันมีเรื่องของเอกสารเข้ามาเกี่ยวข้อง ระบบการจัดการเอกสารก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของการตรวจการส่งเอกสารเข้าไปในระบบนะครับ และก็การเรียกใช้เอกสารขึ้นมา เนื่องจากว่ามันมีปัญหาว่าเวลาเราทำผลิตหน้างานเนี่ยขั้นตอนกระบวนการผลิตเราไม่มั่นใจว่าขั้นตอนนี้ถูกต้องตามมาตรฐานที่เขียนไว้หรือไม่ ก็ต้องกลับไปดูเอกสารอยู่ในฝ่ายโภชนาการหรือฝ่ายประกันคุณภาพทำให้เสียเวลานะครับ ทีนี้พอพัฒนาระบบตัวใหม่ขึ้นมาเนี่ยนะครับเราสามารถสแกน คิว อาร์ Code ณ จุดที่ผลิตนะครับจุดการล้างจุดตรวจรับหรือจุดต่างๆ ในกระบวนการทำงานที่เราทำมาตรฐานตัวนี้อยู่แล้วเนี่ยสามารถดูในขั้นตอนตรงนั้นได้เลยนะฮะอันนี้คือในส่วนของฟังก์ชันการจัดการทางด้านเอกสาร ฟังก์ชันต่อมาครับก็คือฟังก์ชันเรื่องของอ่าก็ได้ checklist หรือการตรวจติดตามนะครับในแต่ละขั้นตอน ซึ่งจะมีการตรวจติดตามประจำวันและการตรวจติดตามประจำปี ในการตรวจติดตามประจำวันเนี่ยจะมีเอกสารที่ต้องใช้ตรวจติดตามประมาณ สิบห้า รายการนะครับ เราพยายามจะใช้ Lean เข้ามาช่วย merge นะครับว่ารายการไหนสามารถตรวจรวมกันได้บ้าง เพราะว่าเราสามารถ merge นะครับในเรื่องของเอกสารเนี่ยออกเป็น สี่ ส่วนด้วยกัน มาเป็นตั้งแต่ในเรื่องของโซนเตรียม โซนก่อนการผลิต โซนเตรียมวัตถุดิบ โซนปรุง และก็โซนเสิร์ฟให้กับผู้ป่วย ซึ่งมันจะช่วยในเรื่องของการลดเวลาการดำเนินงานนะฮะ และก็การตรวจเช็คเนี่ยแต่ก่อนใช้เป็นเอกสารนะเป็นแบบฟอร์ม checklist นะครับที่เป็นตัวเอกสารก็ได้เอกสารกระดาษ เอ สี่ ที่เอามาเช็คนะครับตอนนี้เนี่ยเราเช็คผ่านในเรื่องของเว็บแอปพลิเคชันเช็คผ่านในเรื่องของโทรศัพท์ผ่านแท็บเล็ตหรือผ่าน พี ซี ทำให้การตรวจเช็คเนี่ยมันง่ายมันรวดเร็วขณะเดียวกันตรวจเช็คแล้วนะครับก็จะเข้าไปสู่อีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือเรื่องของการรายงานผล แต่ก่อนเนี่ยพอเช็คแล้วนะครับปรากฏว่าต้องมาทำรายงานอีกทีหนึ่งนะครับกว่าจะรู้ปัญหาก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง เดือนนะฮะหรือประมาณ หก เดือนกว่าจะรู้ปัญหา เมื่อเราทำตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเมื่อเช็คเอกสารเช็ค list ขั้นตอนต่างๆ เพื่อควบคุมคุณภาพแล้ว เราก็ทำเป็นตัวรายงานนะครับในรูปแบบของ dashboard ก็จะมีภาพเป็น dashboard ตัวใหญ่นะครับเพื่อเห็นภาพรวมทั้งหมด แล้วก็มี dashboard ย่อยเป็น dashboard รายงานประจำวันนะครับเพื่อจะให้เห็นว่าในแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันมีปัญหามันมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับที่ต้องเข้าไปแก้ไขแล้วเข้าไปตรวจสอบนะครับโดยในส่วนของผู้บริหารนักโภชนาการหรือผู้ตรวจประเมินก็สามารถไปดูรายละเอียดได้ อันนี้คือฟังก์ชันที่ สาม แล้วก็ฟังก์ชันสุดท้ายของการดำเนินงานก็คือฟังก์ชันเรื่องของ knowledge นะฮะหรือว่าเราใช้ชื่อว่า how skill e-learning เพื่อจะเป็น ฟังก์ชันเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้ของนักโภชนาการผู้ปฏิบัติงาน เพื่อจะให้เป็นเหมือนกับเป็นแหล่งเรียนรู้อีกแหล่งช่องทางหนึ่งสำหรับนักโภชนาการในการผลิตอาหารฮาลาลคราวนี้คือเป็นสี่ฟังก์ชันหลักนะครับที่เราได้ทำวิจัยและก็พัฒนาขึ้นมา เมื่อเราพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ได้ไปทดสอบนะครับในส่วนของโรงพยาบาลนะครับตอนนั้นก็ได้เป็นโรงพยาบาลยี่งอเฉลิมพระเกียรตินะครับเข้ามาทดสอบในเรื่องของระบบ เมื่อทดสอบแล้วผลออกมาเป็นอย่างดีนะครับก็เลยนำระบบตัวนี้ไปขยายต่ออีกสิบโรงพยาบาล ซึ่งจากการเข้าไป ทดสอบการใช้งานนะครับและก็เข้าไปทดลองอีกสิบโรงพยาบาล ปรากฏว่าเราก็ได้ประเมินอยู่สองรายการด้วยกันนะครับประเมินในเรื่องของเวลานะครับกับประเมินเรื่องของความพึงพอใจ เราได้ประเมินก่อนการที่จะพัฒนาเว็บแอปพลิเคชัน กับหลังการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันนะครับปรากฏว่าในระบบการตรวจติดตามเนี่ยมันสามารถเวลาเดิมใช้ประมาณหกชั่วโมงกว่าในเรื่องของการตรวจติดตาม เรามองตั้งแต่ตรวจติดตามประจำปีบวกกับการตรวจติดตามประจำวันนะครับใช้เวลาประมาณหกชั่วโมงกว่าพอเราพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันขึ้นมาปรากฏว่ามันสามารถลดระยะเวลาลงจากหกชั่วโมงเหลือแค่สองชั่วโมงทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในส่วนนี้เพิ่มขึ้นมาเยอะขึ้นเวลาที่หายไปทำให้นักโภชนาการมีเวลามากขึ้นในเรื่องของการเข้าไปทำวิจัยพัฒนาในส่วนของโรงพยาบาลต่อไปอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการประเมินความพึงพอใจของผู้ปฏิบัติงานเราประเมินอยู่สามส่วนด้วยกันส่วนที่หนึ่งก็คือผู้บริหารก็ได้ประเมินในส่วนของผู้อำนวยการในส่วนของพ่อบ้านที่เป็นผู้บริหารส่วนที่สองก็คือเรื่องของประเมินในส่วนของนักโภชนาการและก็ส่วนที่สามก็คือประเมินผู้ปฏิบัติงานปรากฏว่าจากการประเมินเนี่ยประเมินก่อนการที่จะพัฒนากับหลังการพัฒนาปรากฏว่าในส่วนของผู้บริหารเนี่ยความพึงพอใจเพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นมากผู้ปฏิบัติงานมีความพึงพอใจเพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้ป่วยเนี่ยมีความพึงพอใจเพิ่มขึ้นประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะเห็นว่าในส่วนของผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานมีความพึงพอใจก่อนและหลังเพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้ามาดูในส่วนของเวลาและก็ความพึงพอใจเนี่ยนะครับทำให้ระบบตัวนี้มันมีประสิทธิภาพนะฮะและก็สร้างความพึงพอใจให้กับผู้ปฏิบัติงานได้ เมื่อเราทดสอบในส่วนของ สิบ โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เลยได้เปิดตัวในส่วนของเว็บแอปพลิเคชันตรวจติดตามการผลิตอาหารฮาลาลปลอดภัยในโรงพยาบาลนะครับก็เลยมีการจัดงานเปิดตัวในส่วนของเว็บแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับเพื่อที่จะเชิญชวนให้กับทางโรงพยาบาลต่างๆนะครับเข้ามาร่วมในเรื่องของการพัฒนาครัวผลิตอาหารฮาลาลในโรงพยาบาลนะครับโดยใช้เรื่องของระบบ HAL-Q ตรวจติดตามโดยใช้เรื่องของเว็บแอปพลิเคชัน HAL-CLICK ครั้งหน้านะอินชาอัลลอฮ์นะครับเราพยายามจะพัฒนาระบบตัวนี้นะครับต่อในส่วนของผู้ประกอบการที่เป็น เอส เอ็ม อี เพื่อจะให้สามารถรักษาระบบการผลิตอาหารฮาลาลได้ง่ายและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นในส่วนของโรงพยาบาลหรือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่สนใจในเรื่องของการวางระบบนะครับการผลิตอาหารฮาลาลปลอดภัยนะครับแล้วก็ตรวจประเมินตรวจติดตามโดยใช้เรื่องของเว็บแอปพลิเคชัน HAL-CLICK นะครับสามารถติดต่อมาที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับทั้งสามสำนักงานไม่ว่าจะเป็นสำนักงานกรุงเทพนะครับสำนักงานเชียงใหม่หรือสำนักงานปัตตานีนะครับก็สามารถติดต่อมามาในส่วนตรงนี้ได้นะครับสุดท้ายก็ขอดุอาให้ทุกท่านนะครับ เข้าสู่เดือนรอมฎอนอันประเสริฐแห่งนี้ให้อัลลอฮ์เนี่ยได้ตอบรับดุอาของทุกท่านในเดือนแห่งนี้วะบิลลาตอฟิกวันฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เป็นอย่างไรบ้างคะท่านผู้ชมกับรายการทั้งสองช่วงที่เราได้นำเสนอไปเชื่อว่าทุกท่านน่าจะได้รับสาระไปไม่น้อยเลยนะคะ
ใช่แล้วครับท่านผู้ชมครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่า
บรรดามาลาอิกะฮ์และอัลรูฮ์ ญิบรีล จะลงมาในคืนนั้นโดยอนุมัติแห่งพระเจ้าของพวกเขา เนื่องจากกิจการทุกสิ่งได้ถูกกำหนด คืนนั้นมีความสันติจนกระทั่งรุ่งอรุณ ซูเราะฮ์อัลกอดร์ อายะฮ์ที่ สี่ถึงห้า
ค่ะรายการวิถีรอมฎอนปีแปดนะคะออกอากาศทุกวันตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้ค่ะท่านผู้ฟังตื่นมาทานข้าวโซฮดแล้วอย่าลืมรับชมและเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับสำหรับวันนี้นะครับรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ